ช้างป่าเรียกตัว ช้างบ้านเรียกเชือก ช้างเผือกเรียกช้าง เรื่องราวของแม่พังขนมเปี๊ยะที่งัดรถนักท่องเที่ยวจนหงายท้องป่างงาง ทำให้เธอโด่งดังออกทีวี คลิปพลายทองปนก็มีแต่ไม่กล้านำลง ดูจากทีวีเอาก็แล้วกัน แต่วันนี้จะพามารู้จักแม่พังในโขลงอีกนาง ขวัญใจเมฆาฟ้าแวบแวบ นั่นคือแม่น้อยสโรชา ฉายาในนิทานก้อมเป็นแม่พังผู้มีลูกในวัยเรียน พลายทองปนนานาต่างๆเรียกเธอแม่น้อย เพราะเธอตัวเล็ก เล็กกว่าแม่พังขนมเปี๊ยะ เมื่อเจอแม่พังทั้งสองพร้อมกันให้สังเกตขนาดตัว แม่เปี๊ยะในฐานะแม่ปลาแรกก็จะโตกว่า แต่ถ้าเธอแยกกันเดินคนละมุมจะดูตรงไหน ใบหูขวาของแม่พังขนมเปี๊ยะนั้นมีรอยแหว่งเป็นรูปตัววี ส่วนของแม่น้อยนั้นมีรอยแหว่งจุดใกล้กันเป็นรอยเล็กกว่า และอีกรอยแหว่งที่มากกว่าแม่ขนมเปี๊ยะสูงขึ้นไป จะเห็นตอนเธอสะบัดหู ชายหูของแม่พังขนมเปี๊ยะนั้นจะดูแหลม มีชายมนเพียงเล็กน้อย ส่วนของแม่น้อยสโรชานั้นจะมีชายหูดูโค้งมนมนมากกว่า แม่พังขนมเปี๊ยะพักนี้เธอมีชื่อเสีย เอ้ย มีชื่อเสียงโด่งดังออกสื่อหลายสำนัก ด้วยวีรกรรมตามฉายาแก๊งตรอ ด้วยการจับรถสี่ล้อชี้ฟ้า และหักกระจกมองข้างรถที่จอดข้างทางถ้านางเดินมาเจอพอดี ส่วนแม่น้อยนั้นยังไม่พบว่าเธอร่วมในวีรกรรมนี้ เห็นแต่เธอรีบหนี ไม่ขอมีคดีร่วมกับแม่เปี๊ยะ จึงมักพาลูกน้อยฉีกหนีเมื่อเวลาแม่พังขนมเปี๊ยะจะก่อเรื่อง แม่น้อยก็อาจจะเหนื่อยหน่ายกับวีรกรรมป้าเปี๊ยะก็เป็นได้ เพราะเคยมีช่วงหนึ่งนางพาลูกน้อยเดินแยกออกมาเพียงลำพัง และคงจะพาลูกน้อยแวะพัก ช้างก็คงไม่ต่างจากคนมีอุปนิสัยแตกต่างกันไป แม่พังขนมเปี๊ยะนางอยากรู้อยากเห็นไม่กลัวรถ ถ้าเจอเธอที่ไหนแซงได้ให้รีบแซง ถอยได้ให้รีบถอยกลับรถได้ให้รีบกลับ เดี๋ยวกระจกมองข้างจะหักหาย ส่วนแม่น้อยสโรชานางมีโลกส่วนตัวสูงไม่สุงสิงกับใครไม่วุ่นวายกับรถ เธอมักเดินห่างๆแยกจากแม่ขนมเปี๊ยะเป็นช่วงๆตอนหากิน แต่ช่วงออกเดินทางเธอก็จะกลับมารวมกันและออกเดินทางร่วมโขลงกันตามปกติ ก่อนจะปิดคลิปนี้ขอฝากถึงท่านที่มาเที่ยวเขาใหญ่ให้รู้ว่าเป็นถิ่นช้าง ไม่ว่าจะข้างทางหรือบ้านพักไม่มีการกั้นช้างด้วยลวดไฟฟ้า ปล่อยเสรีก็จะมีบ้างที่ช้างมาพังรถหรือข้าวของเสียหาย หากยอมรับความเสี่ยงไม่ได้แนะนำพักนอกอุทยานมีบ้านพักสวยๆ ช้างไม่ได้หิวโหย พืชพันธุ์นานาช้างป่ากินกันจนอ้วนพี แต่กลิ่นผลไม้ก็ดี กลิ่นอาหารที่มนุษย์ทำมาเก็บไว้ในรถก็ดี ช้างอาจได้กลิ่นเมื่อช้างเดินมาใกล้ๆ อาจอยากลิ้มลองของใหม่ๆ หากเคยรื้อแล้วเจอผลไม้หรืออาหาร ช้างก็จะจดจำว่ารถมีอาหารอยู่ข้างใน หรือบางทีก็เห็นเป็นของเล่น เมื่อเจอช้างข้างทาง แซงได้ให้รีบแซงไป หรือขวางถนนก็ให้ถอยห่าง ให้ช้างเข้าป่าก่อนแล้วค่อยเดินทางต่อ อย่าเร่งเครื่องหรือกดแตรไล่ช้าง หากอยากจะดูช้างในตอนกลางวันควรจอดให้ห่างลงทุนเดินย้อนมาดู อย่าเอาทรัพย์สินของท่านไปเสี่ยง และช้างเป็นช้างป่าอย่าเข้าใกล้เกิน ห้าสิบ เมตร อาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ สวัสดีครับ